สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการอัพเลเวลกัปตัน ว่าควรรีบเวลให้ไวหรือไม่ แน่นอนว่าสำหรับหลายๆคนน่าจะเคยเล่นเกมมาหลายแนวแล้ว ก็มักจะต้องรีบอัพเลเวลให้ขึ้นไว และเร็วที่สุดเพื่อปลดล็อกโหมดต่างๆ แต่สำหรับในเกมนี้จะกลับกันนิดหน่อย เพราะยิ่งเลเวลสูงจะยิ่งทำให้ศัตรูที่เจอเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นสำหรับช่วงเลเวลของศัตรูในโหมดต่างๆ หรือกิจกรรมจะเก่งขึ้นนั้น มันจะเป็นช่วงเลเวล ห้าสิบเก้า ขึ้นไปเลเวล หกสิบ ช่วงเลเวล แปดสิบ และช่วงเลเวล แปดสิบเอ็ด ขึ้นไป ตัวของศัตรูเนี่ยจะเก่งขึ้นแบบก้าวกระโดดมากๆ สำหรับในช่วงแรกให้รีเวลจนถึงเลเวล ยี่สิบ ก่อน เพื่อปลดล็อกโหมดต่างๆ ที่เป็นจุดฟาร์มของฟาร์มเพชรเพื่อเอาไว้ใช้ในการอัปเกรดต่างๆ เอาไว้เตรียมตัวให้พร้อมที่สุดก่อนที่จะก้าวข้ามผ่านเลเวลที่บอกไป และหลังจากนั้นแนะนำว่าอย่ารีบเวลให้ขึ้นไวเกินไปนะคะ เพราะถ้า อี เอ็กซ์ พี ใกล้ถึงจุดแล้ว มันจะไม่สามารถเบรกเอาไว้ได้นะ ตัวจุดที่จะได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะๆนั้น จะอยู่ที่ตัวของ quest ประจำวันเป็นหลัก เพราะในส่วนนี้จะให้ อี เอ็กซ์ พี เยอะมากๆ ยิ่งในช่วงเลเวลแรกๆ จะเวลขึ้นกันได้ง่ายเป็นว่าเล่นเลย ถ้าเพื่อนๆคนไหนต้องการดองเลเวลเอาไว้ไม่ให้ขึ้นเร็วแล้วก็จำเป็นจะต้องข้ามส่วนนี้ไปนะคะ และอีกจุดที่ได้ อี เอ็กซ์ พี ก็คือ การลงด่านต่างๆที่ใช้พลังงานสำหรับการข้ามเลเวลจะมีผลอย่างมากในส่วนของกิจกรรมแข่งขันบางอย่าง อย่างโหมด co-op และ Abyss ที่จะมีศัตรูเก่งขึ้นมากๆ เรียกได้ว่าจากหน้ามือเป็นหลังมือกันเลยทีเดียว หากใครข้ามมาแล้วของไม่พร้อม ก็อาจจะต้องเหนื่อยมากกว่าปกติสักหน่อยกันละนะ แต่สำหรับชาวเลเวล แปดสิบ ที่ลังเล กลัวว่าขึ้นไปแล้วจะสู้กับศัตรูไม่ไหว ถ้ามีของพอสมควร ก็สามารถข้ามขั้นขึ้นไปเลเวล แปดสิบเอ็ด ได้เลย ยิ่งถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องการลง Abyss อยู่แล้ว ก็จัดว่าสบายมากๆ และที่สำคัญ
Okay.
การปลดเลเวลข้ามขึ้นมาเป็นเลเวล แปดสิบเอ็ด จะทำให้สามารถฟาร์มของอัพอาวุธบางอันขึ้นเป็นระดับ อี เอ็กซ์ หก ดาวได้ด้วย เพราะถ้าหากยังเป็นเลเวล แปดสิบ อยู่ จะไม่สามารถฟาร์มของทำอาวุธ อี เอ็กซ์ หก ดาวได้นะ สรุปก็คือในช่วงแรกให้รีบอัพเลเวลไปจนถึงเลเวล ยี่สิบ ก่อน พอเลเวลสัก สามสิบ ก็เริ่มดองเลเวลมาให้ขึ้นเร็วได้เลย เพื่อหาของและทำการอัพวาคิเลียของเพื่อนๆให้พร้อมที่สุด ก่อนจะตัดสินใจอีกครั้งว่าจะดองเลเวลต่อ หรืออยากจะข้ามขั้นไปยังจุดต่อไป ส่วนชาวเลเวล แปดสิบ แนะนำให้ข้ามมาช่วงเลเวล แปดสิบเอ็ด เลยนะคะ เพราะอาวุธระดับ อี เอส รอเพื่อนๆอยู่ ก็สำหรับในคลิปนี้ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ